กอดรัด Field Trip
ตุ้ยห่างจากพี่ไม่กี่ปี
อืม
ฮะ
แต่ตุ้ยดูเด็กกับพี่เยอะ ตุ้ยทำงานก็เยอะ
ฮะ
พักผ่อนก็น่าจะน้อย
ครับ
ทำไมยังดูดีได้ขนาดนี้
ผิว ผิวเขาดีมาก
แต่พออายุมันเริ่มมากขึ้น มันกลายเป็นว่าต้องเริ่มละ เพราะมันเริ่มมีผลพลอยได้จากการทำงานมา ไม่ว่าจะเป็นแบบจุดด่างดำหรือริ้วรอยต่างๆ ตีนการ่องน้ำหมากเริ่มมาแล้วไปได้ของดีมา
อ่า
อ่าไปเจอครีมอยู่ตัวหนึ่ง
ว่ามา
ชื่อว่าอัลเลเซ่คือผมไปเห็นพี่ตุ๊กชนกวนันท์อ่าแล้วก็แพนเค้ก
ใช่ อ่า
ก็เลยยิ่งทำให้มั่นใจว่าแบบมันต้องดีเดี๋ยวพอใช้เนี่ยอย่างริ้วรอยต่างๆ
อืม
อย่างผมขี่มอเตอร์ไซค์เจอแดดอะไรแบบเนี้ยที่มันเป็นรอยจุดๆกระๆมันเริ่มจางลงตัวนี้นะครับมีส่วนผสมสารสกัดธรรมชาติมากกว่า
อ่า
ยี่สิบสอง ชนิด แต่จะมีสารสกัดสำคัญสำคัญอยู่ สาม ตัวด้วยกัน ก็จะ
ค่ะ
ครับ
มีน้ำมันม้า
อืม
อืม
เมือกหอยทาก
อืม
อืม
แล้วก็กิก้าไว้
อืม
อ่าแต่เจ้าน้ำมันม้าเนี่ยเขาจะสกัดมาจากไขมันดีในน้ำนมม้าซึ่งเป็นม้าสายพันธุ์เยอรมัน ตัวน้ำมันม้าเนี่ยครับเขาจะช่วยบำรุงปกป้องผิว
อืม
ในเมือกหอยทากเนี่ยมันจะมีคอลลาเจนและอิลาสตินที่จะทำให้ผิวเนี่ยดูนุ่ม และตัวสุดท้ายกิก้าไว้ อันนี้เขารับรองมาจากฝรั่งเศสเลยนะพี่ว่าเป็นสารสกัดธรรมชาติ
ค่ะ
ซึ่งจะช่วยในเรื่องกระฝ้าจุดด่างดำนะฮะริ้วรอยต่างๆ
อืม
ช่วยให้จางลง
มีส่วนผสมของน้ำมันม้าแล้วทำไมมันถึงไม่มัน
บอกว่าส่งตรงมาจากเกาหลีใช่ไหมพี่แต่เจ้าของเนี่ยเขามาดัดแปลงปรับเปลี่ยนให้เหมาะกับสภาพอากาศในเมืองไทย
ใช่ ให้เหมาะกับหน้าคนไทยผิวคนไทย
อ่า test ให้พี่ดูเลย เขาจะเข้มข้นมากเลยนะตัวตัวเนื้อครีมแต่ซึมเข้าผิวได้ไวมากอ่ะเดี๋ยวผม
เออเออ
test ให้พี่ดูว่ามันไม่มันจริงๆพี่อันนี้ดูได้เลยฮะเห็นไหมฮะ
อ่ะ นี่ดูหน้าผมนะ
ฝั่งอาริเซ่ไม่มัน
บ้าแต่ได้เพิ่งทาครีมเสร็จ
และ จุดเด่นของอาริเซ่นะเขาเป็น all in one นะ
คือ
ทาได้ทั้ง
คืออะไร
day cream night cream แล้วก็
อ๋อ
sleeping mask รวมไปถึง eye cream ด้วยใต้ตา
ถ้าหากว่าเราอยู่กลางแดดอย่างเงี้ยตัวเนี้ยมันมีกันแดดด้วยไหมอะ
นี่ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สี่บวกเป็นนวัตกรรมอินฟากาศสูตรเกาหลีเลย หลอดเนี้ยมีส่วนผสมอยู่หลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นต้นอ่อนของทานตะวัน
เช่น
อ่า
ดอกดาวเรือง
อ๋อ
อืม
อ่าแล้วก็ชาเขียวจะช่วยในเรื่องการปกป้องแสงแดด แสง ยู วี ทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี รวมไปถึงแสงจากหน้าจอคอม หน้าจอมือถือ
อืม
แล้วก็ลดการแสบแดง รวมไปถึงมลภาวะฝุ่นต่างๆด้วย ยังมีเทคโนโลยี soft focus เกลี่ยง่ายเข้าผิวง่าย
ซึมแต่ว่าหน้าไม่มัน
ถูกต้องใช้ง่ายและยังหาซื้อง่ายด้วยนะพี่นะ
ซื้อได้ที่ไหนคะพี่
ซื้อได้ที่ไหนบ้าง
ที่สไตล์ฮานกรูเม่มาร์เก็ตโฮมเฟสมาร์ทวัตสัน และก็อีฟแอนด์บอยทุกสาขาเลยแฟนๆรายการก่อน
คุณผู้ชมอยากได้พูดมาเลย
ใช่
อีเลเซ่นะฮะ
ค่ะ
สองกระปุก
อ่ะ
จะแถมทันทีครับ ครีมกันแดดหนึ่งหลอด
ครับ
อุ้ย
อ่าแต่สำหรับ ห้าสิบ สายแรก
อ่า
อ่ะ
แถมฟรีครีมอาริเซ่แบบพกพาอีก สาม หลอด ทั้งหมด หก ชิ้นเนี่ยจริงๆเกือบ
อ่ะ
โอ้โห
เจ็ดพัน นะพี่
อ่ะ
ราคาจริงนะ
ค่ะ
แล้วขายเพียง
แต่มาซื้อในรายการนี้แค่หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ
อืม
บาท โทรมาได้เลยนะครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด แปด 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 หรือ add ไลน์ที่ แอท เอลิเซ่ครับ
ห้าสิบสายมันน้อยไปนะตอนนี้คนโทรมาเยอะแล้วนะ
ถ้างั้นอันนี้ได้ไหมผมว่าเจ้าของเขาอยาก มามอบสิ่งดีๆให้แฟนๆรายการ
และนี่ก็คือเจ้าของของเรามาแล้วคุณบอยสวัสดีค
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
รับ
อ่า
ครับ
ก่อนที่จะคุยอย่างอื่นขอยันจบรายการได้ไหม
ได้เลยครับ
ไม่จำกัดสายไปเลย
ไม่จำกัดสายเลยครับเพื่อนรายการนี้เอาไปเลยครับอ่า
อ่าเอาดิเอาดิ
แล้วนอกจากนี้คุณบอยมีอะไรมาให้อีกครับ
นะคะ
ไม่พอเท่านี้นะครับ
ครับ
รับไปเลยเซตนี้เลยครับ ฟรีๆ add ไลน์เข้ามาครับ
พี่บอย
ที่แอดอาริเซ่นะครับ พร้อมตอบคำถามให้ถูกต้องนะครับ ก็รับไปเลยเซตนี้ได้เลยฟรีๆ
อืม
ห้ารางวัลมาเลย
ถ้าท่านแรกที่ตอบถูกรับเซตนี้ไปเลยทั้ง
รับไปเลยครับฟรีฟรีฟรี
gift set เลย
นะฮะ
บอกโปรอีกที
กับโปรดีๆซื้ออาริเซ่นะฮะสองกระปุกนะฮะจะแถมทันทีครีมกันแดดหนึ่งหลอดนะฮะ พร้อมกับนี่เลยอาริเซ่แบบพกพาอีกสามหลอด
อ่ะ
ทั้งหมดหกชิ้น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะฮะโทรมาเลย
ถูกมาก
ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด แปด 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 ครับหรือ add ไลน์ที่ แอดอาริเซ่ครับผมแต่นอกจากจะมีตัวช่วยดีๆแบบนี้แล้วนะครับที่สำคัญควรที่จะกินอาหารที่มีประโยชน์พักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายกันด้วยนะครับจะดีมากเลยครับ
ไปดูนี่
นี่พ่ออยู่นี่
พ่อแหม น่ารักมากเลยมานั่งดูกระบองเพชรอยู่เนี่ย
น่ารักนะดอกออกสวยงามเลย
สวยเลยอะ
ควรจะเอากลับบ้านไปด้วยอันนี้ วันนี้ต้องถามเลยว่าทุกวันนี้มีอะไรยังห่วงกันบ้างอีกไหม
ห่วงมากๆเลยคือผมมันมีความโชคดีหน่อยตรงที่ไม่เหมือนพ่อแม่คนอื่นที่เราก็จะเห็นพ่อแม่บางคนเขาเดี๋ยวเป็นโรคนู้นเป็นไข้ไม่สบายอะไรก็แล้วแต่โรคภัยไข้เจ็บมาเยือนแต่พ่อแม่ผมไม่มีเลย แต่จะสร้างเรื่องให้ตัวเอง
คือบาดเจ็บเข้าโรงพยาบาลนี่คือด้วยตัวเองทั้งนั้น
อ่า อยากให้ซนกันน้อยๆหน่อยเออฮะก็จะได้อยู่กันอย่างมีความสุขอ่า
แป๊บนะ
ฮะ
เหมือนตุ้ยจะมีแม่ใหม่
เอ่อรุ่นนี้มันก็เอาเหรอ
น่ารักอะ
อ่านะฮะและเนี่ยแหละคือเรื่องที่ห่วงก็คอยคอยบอกอยู่ทั้งคู่
ดีแล้วที่มีพ่อ
แล้วพ่อครับพ่อห่วงอะไรตุ้ยบ้าง
อ่า
ห่วงอะไรบ้างพ่อ
ห่วงที่เวลาเดินทางไปไหนมาไหนเงี้ยเวลาไปทำงานเงี้ยมันก็ต้องเป็นห่วงธรรมดาพ่อเนาะ
อืม
เวลาไปไหนมาไหนก็อวยพรให้ตลอดว่าขับรถให้อยู่รอดปลอดภัย
อืม
ไปไหนพระคุ้มครองเทวดาฟ้าดิน ขอให้อยู่ชีวิตยืนยาวเนี่ย
ค่ะ
อืม
ได้ดูแลดูแลพ่อแม่ไปตลอดไป
อ่
นะ
เอออยากให้ลูกหอมไหม
า
ไม่เป็นไรได้
เอาจริงๆเอาลึกจริงๆ
ไม่เฉยๆจริงๆเอาเฉยๆนี่จริงๆนะขอให้อยู่
เอา โอ้ย
ขอทุกวันเนี่ยนะไปไหน
หอมลูกด้วยหอมลูกด้วย
ไปไหนก็แล้วแต่
ไม่ต้องเขินหอมลูกก่อน
ไปไหนก็แล้วแต่
เขินว่ะ ไม่เคยให้พ่อหอมไม่เคยแบบแม่กับอะไรเงี้ยเออ
ไม่มีมีแต่เขามีแต่เขาหอมแม่อยู่คนเดียว
อืม
โถเสื้อคอกระเช้ามันก็ไปสู้กับแม่อยู่ <laughs> แล้วก็ปล่อยแต่จำไว้นะ
ดีไหมดี
เออ
มันทำอะไรกับเมียกับเมียเราไว้เราต้องเอาคืน
เอาคือกับเมียเขาอะเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว พ่อจะเอาคืนกับเมียเขาเหรอ
นี่เป็นเป็นอีกหนึ่งความรักเนอะที่น่ารักมากจริงๆระหว่างพ่อลูกแต่ที่สำคัญที่สุดคือ พ่อ แม่เลี้ยงตุ้ยมาดีมากเพราะว่าเราสามารถเห็นได้เลยว่าตุ้ยคือเด็กดีเป็นเด็กที่กตัญญูและมีพ่อแม่เสมือนมีเพื่อนด้วยดังนั้น รู้เลยว่าบ้านนี้ไม่มีความลับซึ่งกันและกันหรอกมีอะไรก็คุยกันได้ทุกเรื่องขอบคุณมากๆนะคร
ครับขอบคุณครับพี่บีครับ
ขอบคุณนะคะ
ับพ่อขอบคุณคร
ขอบคุณครับคุณเล็กครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ับ
คุณผู้ชมคะเหมือนเดิมค่ะเราไม่ลืมที่แจกของขวัญรางวัลให้กับคุณผู้ชมนะคะสามารถที่จะถ่ายรูปนะคะเซลฟี่ตัวเองกับหน้าจอที่กำลัง on air อยู่ตอนนี้นะคะรายการกอดรัด Field Trips แล้วเอามาโพสต์แล้วก็แชร์นะคะลงใต้คอมเมนต์ใน Facebook Anne Channel ค่ะภาพไหนโดนใจทีมงานนะคะรับไปเลย gift voucher จากร้านสามรางวัลเลยค่ะ
โอ้
อ่าอย่าลืมนะครับ มีเวลาจะถึงจบรายการ
อืม
แต่ถ้าใครเซลฟี่มาแล้วก็ส่งมาได้เลย
ใช่ค่ะ
คอมเมนต์ไหนโดนใจก็ได้รับรางวัลไป
ใช่แล้ว
และที่สำคัญที่สุดครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้สนับสนุนรายการของเรา Isuzu ครับ แล้วก็สถานที่แห่งนี้เลย ต้นข้าวหอมคาเฟ่แอนด์ฟาร์มที่เอื้อเฟื้อสถานที่การถ่ายทำในวันนี้ครับ
ใช่ค่ะ คุณผู้ชมคะสามารถดูรายการย้อนหลังได้นะคะ ทาง YouTube ช่อง Anne Channel และกลับมาพบกันใหม่กับกอดรัด Field Trip ทุกวันอาทิตย์ หกนาฬิกายี่สิบห้านาทีทางช่อง สาม ค่ะ
วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บครับสวัสดีครับ